อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหมมันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจมันยังไม่พร้อมที่จะรับใคร เข้ามาใหม่ ยังไม่เตรียมหัวใจได้โปรดเธอนะ อย่าทิ้งให้ฉันต้องร้องไห้อย่าทิ้งฉันไปมีคนใหม่ได้ไหม จะเร็วไปไหมที่จะต้องเจ็บ
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Payday 2 หรือว่า Payday สองนั่นเองครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด Storyline กันเช่นเคยนะผม มาดำเนินเรื่องต่อนะผม หลังจาก part ที่แล้วที่เราเล่นไปในด่านนะ อะไรนะกินบิดสะพานสีเขียวผมนะสะพานสีเขียว ด่านต่อไปที่เราต้องเล่นก็คือด่าน Alaskan Deal ครับผม Alaskan Alaskan ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะ阿拉斯ก้าแหละครับผมนะ โอเคครับผมภารกิจนี้เขาบอกว่าเราจะต้องเดินทางขึ้นเหนือไปนะครับผมพวกเพราะว่าโลกเขามีอ่าการค้าอาวุธ อ่างานค้าอาวุธให้กับบูชเชอร์นะครับผม และเขาต้องการให้เราไปคุ้มกันการขนย้ายอาวุธปืนนี้ครับผมนะ ซึ่งการ เหมือนแบบการตกลงการค้าปืนเนี่ยจะอยู่แถวๆสนามบิน阿拉斯ก้าผมพอเอ้ยไม่ใช่สนามบินสิท่าเรือท่าเรือผม อ่าเพราะฉะนั้น เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยนะเราจะต้องไปทันทีเลย โอเคผม ภารกิจนี้ ผมบอกไว้อย่างหนึ่งครับผมมันเป็นภารกิจที่ เริ่มอย่างที่บอกครับผม หลังจากภารกิจนี้ไปมันจะเริ่มในเรื่องมันจะเริ่มเข้าแบบจริงๆจังๆแล้วครับผม อ่ะ โลกเขามีการค้าอาวุธครับผมเขาอยากจะให้เราไปทำการคุ้มกันให้นั่นเอง นะ ซึ่งก็ไม่รู้เขาจะให้เราไปคุ้มกันทำไม จ้างคนอื่นมาก็ไม่ดีแล้ว มันจะมีอะไรหรือเปล่า <laughs> อย่างที่บอกครับผม เนื้อเรื่อง Payday มันจะเริ่มขึ้นหลังจากด่านนี้แล้วนะครับผม ครับผมอ่าโลกอยากจะให้เราไปคุ้มกันการขนย้ายอาวุธ ที่阿拉斯ก้าเขาไม่อยากให้เรามีปัญหาก็เลยอยากให้เรามี คุ้มกันเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยให้ ก็แค่งานง่ายๆใช่ไหมล่ะ <laughs> เนี่ยแหละมันง่ายใช่ไหมล่ะปืนที่ผมใช้เป็นปืนอ่า เจ พี สามสิบหก นะครับผม ต้องเป็นปืนสีดำเหลืองเท่านั้นไม่ใช่สีดำเหลืองไม่สวยครับผม <laughs> อ่า แล้วก็ Builder ครับผม Assault ตูดใต้เนี่ยแหละ เดชวิทครับผม โทษทีนะพวกถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว แต่ว่าฉันมีของฝากไว้ให้นายด้วยนะ อ้าว fuck me วักนาว <laughs> คือโลกมันไอ้นี่ครับผม มันหาเรื่องเรา Fuck me hard เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโลก ทำอะไรของนายเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผม อ้าวโทษทีนะเพื่อน ฉันจำเป็นต้องทำ แต่ว่า ฉันมีข้อเสนอให้ เพราะฉะนั้นนายไม่จำเป็นต้องตอบไม่ตกลงนะ เอาอะไรวะ งง เฮ้ยหวัดดีอุ้ย อือหือโอ้แต่มัน ผมแต่งให้มันยิง ไอ้ sniper นิ่ง อู้หูชิว ไปแล้วครับผม ไปผมเราต้อง อ่า fight off ambush จริงๆไม่ใช่หรอก ขึ้นบนเรือดีกว่า นี่ครับผม เราต้องช่วยลูกเรือของ อ่า The Butcher ครับผม Butcher ก็โดนขายเหมือนกันนะผม โดนหลอก อืมทำไมโลกแกทำอย่างนี้เออ เราอุตส่าห์เป็นเพื่อนกัน ยิงนิ่มมาก ยิงนิ่มมาก <laughs> นิ่มมากอ่ะ โอ้โห ปืนนี้ผมไม่ได้ใช้นานมากเลยนะ ผมบอกตรง ปืนนี้ damage เดา เดา เบาพอๆกับไอ้นี่ครับผมแอมค่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวัง damage อะไรมากครับผม เน้นเล่นขี่ก็พอ อ่ะเขาอยากจะให้เราเอาเลื่อยไป โอเค เราต้องใช้ซอ ซอภาคไหนภาคหกเหรอ อู้ ต่อไปเราก็ต้องตามหาตัวกัปตันแล้วก็ช่วยกัปตันมาครับผม ไม่งั้นเราจะล่องเรือไม่ได้ ครับผม พูดอะไรของกูเนี่ย นี่ เกมนี้ damage แปลกๆครับผม ยิงหัวจะแรงกว่ายิง <laughs> ปกติยิงหัวยิงแรงแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ยิง logic ไม่ใช่ logic เดี๋ยวมัน ไม่รู้เขา buff damage หรือเปล่า ถ้ายิงหัวมันจะแรงกว่า ยิงแรงมากๆครับผม แต่ถ้ามันยิงผมเนี่ยผมก็จะไม่ไหวเหมือนกัน Why Why Find the hole อย่ามาทำร้ายฉัน โอเค โอ้โห หรือผมแต่ง damage ดีเกิน โอ้โห ปืนสุดยอดมากผม อย่างที่บอกผม อ่า ถ้าใครอยากจะถามบิวผมก็ถามใต้คลิปมาได้เลยผม <laughs> ตอนนี้เริ่มจะมาทำบิวแล้ว เอ้ย ไป แต่ไม่ค่อยแนะนำปืนนี้เท่าไหร่ อันนี้ผมบอกนะ ถ้าเล่นต่ำกว่า Death Wish หรือว่า Mayhem เนี่ยก็ได้อยู่ผม แต่ Death Sentence ไม่แนะนำ <laughs> อุ้ย ช็อกช็อก The Shock เอ้ย Guy the deal go get it เออ ไม่ใช่ อู้อู้อู้แรง ฮิวสตันช่วยหน่อย อ๋อ ไอ้จะหิวทำไม ในด่านก็จะมีอาวุธปืนให้เราใช้ครับผมเอ้ยไม่ใช่ปืน <laughs> เฮ้ย ก็เรียกว่าอะไรวะอ่า อาวุธปืนให้เราเอาไปรูทได้ผม ตรงนี้ พอดีไม่ยิงเลยเหรอ <laughs> ไม่ยิงเลยเหรอ นี่เนี่ย อันนี้ครับผมตัวกัปตันอยู่นี่ โดนมัดปากเอ้ยมัดไหล่มัดแขน อ่ะเราเอาเงินไปด้วยผม ก็จะ ไปไป โอเคผมรอกัปตันขึ้นเรือผม เราก็รูทของกันไป เอ้ยออกไปออกไปหมด เฮ้ยทำไมปืนนี้มันดีกว่าแอมค่าแปลกๆวะ damage ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับผม อู้ sniper ไหนวะอุ้ยโอ้โหยิงโดนด้วยเหรอ โอเคครับผม connect the fuel hose to the ship เขาบอกว่าให้เราเชื่อมสาย อ่าสาย เขาเรียกสายยาง เพื่อที่เราจะได้เติมน้ำมันขึ้นเรือผม sniper เพียบเลย อย่ายิงฉัน อย่ายิงฉัน
Put your hands up. Get down on your knees. Get on your knees.
โอ้โห snipe เพียบเลยสามตัวเลยเหรอ ไหนครับ <laughs> ถอยไปให้หมด <coughs> นู่นนู่นนู่น โอ้ย ผมอัพแค่ stability ครับผม ไม่ได้อัพ accuracy ไปไกลส้นตึก ไปไกลส้นตึก ไปหมด โอเค เปิด อุ้ยอุ้ยแรงครับ แรงครับ
Lower your weapon. Reach for the sky.
เออ ไปผม แล้วก็เชื่อมสาย อ่ะ อู้ เครื่องสูบสูบน้ำมัน เชื่อมสายอีกที โอ้โห ใช้งานกูคนเดียวเลย เล่นคนเดียวเนี่ยแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ เรียบร้อย อ่ะ สตาร์ทเครื่อง generator ครับ ครับ อู้อู้อู้ อู้แรงแรงแรง แรงแรง โอเคผม อู้อู้ โอ้โหยิงไม่ตาย เออ เรียบร้อย น้ำมันเต็มแล้ว โอเค โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โคเกอร์ เดี๋ยวผมห่วงของ ผมเวลเยอะผมห่วงของ มาใหม่มาใหม่ผมไป เออผมต้องเก็บรูนให้หมดไงจะได้ อ่าเขาจะได้รู้ว่า ถ้าหากว่าผม ได้รูทหมดทั้งหมดเนี่ยมันจะ อี พี เท่าไหร่นะ มาใหม่ ไป โอ้โอ้จะตายแล้ว โอ้ย อยู่ไหนว่า sniper จัด sniper เป็นไง อืม โอ้ต้องไปถอดสาย อ่าโอเคเดี๋ยวอีกอันนู้น โอเคผม หลังจากที่เราไอ้นี่ได้หมดแล้ว โอ้ เอาลงไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวโอ้มันบังคับลงไม่ได้ใช่ไหมเอาแล้วใครก็ยิงโอ้โห ก็ว่าอยู่ไม่เดินไม่ออก เอาไม่เป็นไรผมเก็บไว้แค่ ห้ารูท ต่อไปก็กันศัตรูไม่ให้มันขึ้นเรือมาครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่กวนตีนมากผมเพราะว่ามันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ คือมันมาได้เรื่อยๆครับผมเนี่ยเห็นไหมมันปีมาเรื่อยๆเนี่ย ที่แทนที่จะจำกัดเวลาหน่อยโอ้กูตายก็
อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหมมันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจมันยังไม่พร้อมที่จะรับใคร เข้ามาใหม่ ยังไม่เตรียมหัวใจได้โปรดเธอนะ อย่าทิ้งให้ฉันต้องร้องไห้อย่าทิ้งฉันไปมีคนใหม่ได้ไหม จะเร็วไปไหมที่จะต้องเจ็บ
ไอ้เหี้ยมี trade by เอ ไอ โอ้ โอ้วันนี้ผมต้องรออีกหนึ่งนาทีสองนาทีโอ้โห อ่าครับผม <laughs> อ๋อลืมไประบบเกมนี้มีระบบ เอ ไอ เทรดให้เราได้ผม ไอ้เมื่อกี้ผมก็อุตส่าห์นั่งเงียบ <laughs> โอเคมา โอ้ เอ ไอ กวนตีน โอ้ยผ่านสักทีโอ้โห <laughs> ขนาด ขนาดไอ้นี่ตำรวจยังอยู่เรืออย่างเนี้ยเอาไปผ่านเฉยเลยวะ อ้าวผ่านก็ผ่านนะผมได้ อี พี แค่ เจ็ดแสนเองไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผมด่านนี้นี่ขนาดผมเก็บมาแค่ ห้าอันเองนี่ นะผมโอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับด่านนี้ผม ด่านนี้ทำให้เราได้รู้แล้วว่าโลกทรยศเราแล้วผม ไม่รู้ว่าตอนนี้โลกอยู่ฝั่งใครกันแน่อยู่ฝั่งเมอร์กี้หรือเปล่าหรือว่า มันอยู่ฝั่งใครกันแน่ผมแต่แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่บอกใบตอนนี้ผม <laughs> ในเรื่องตอนนี้ บอกไม่ได้ผมเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ครับผม โอเคครับผมอ่ะจบไป ด่านหน้าเราจะต้องไปเล่นอะไรนะผม ตอนนี้เราไม่มีโลกแล้ว เราไม่มีคนมาด่าเราแล้ว <laughs> เออ โอเคด่านถัดไปที่ต้องเล่นอ่า Diamond Heist ครับผม Diamond Heist นี้ผมเล่น Stealth ไปแล้วผมก็สามารถไปกระดูได้ผม โอเคผมเราไว้เจอกันกับอ่าด่านอื่นด่านถัดไปผมในเรื่องกำลังน่าจะค่อนข้างใกล้ถึงจุดความจริงแล้วผม เราไว้เจอกันกับ part อื่น part ถัดไปผมบ๊ายบายครัช